บทสวดมหาสมัยสวดเอวามเมสุตังเอกังสมัยังภะควาสากสุวิหารติกาปิรวะวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคนะสตเถงปัญจามเตหิพิกขุสเตหิสัพเพห,หิวะรันเตหิทัสสหิจโรกาทธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสน,นิปปติตาหุนติ พระกบันตังทัศนายาปิขุสังคัญจะอัตคุตจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัคโหสีอายังโคปคกวัสเกสุวิหารติกาปิราวตุสมิงมหาวเนมหาตาปิขุสังเขนะสัทิงปัญจมัตเตหิปิขุสเตหิสะเพเห้วารันเตหิทัสหิจโรกาถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติพระกบันตังทัศนายาปิขุสังคันจะ ยานูนะมะยัมปีนะพคะวาเตโนปัสสังกัเมยามะปุปัสสังกมิตรวาพระวะโตสันิเกปัะเจกะคาทาปะสซยามาติอาตจโคตาเทวตาสซยาธาปีนามะภะละวะปุริโสสัมมินทิตังวาปาหังปะสารายะปะสาริตังวาปาหังสัมมินชายะเอวเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระกวาโตปุระโตปะตุระหังโสอาตจโคตาเทวตาพระกวนตัง ปปิวาเทตวะเอกามันตังอัทังสูเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักวะตสั่นดิเกอิมังคาทั้งอปาสีมหาสัมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมาสหมายังทะกิตายวาปะราทิ่สังกันเตอัทโคปะราเทวตาภักวะตสั่นดิเกอิมังคาทั้งอปาสีตัตระภิกขาวสัมมาทังสุจิตังอัตโนุอุจกรรมะคังสุสาราเทวะเนตานิคเหตวะอินทรียานิรักขันติปันทิตาเต อัคโคปราเทวตาปัจกโตสันติเกมังคาทั้งปาเซเฉตวาคีรังเฉตวาปรีคังอินทากีรังโอหัจมะเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาเต อาตโกะราเทวตาภควโตสันนิเกย์มังคาทั้งภาษีเยเกจิพุทธังสารนังฆาตาเซนเตกามิสันติอปายาภูมิงตาหายะมานุสรังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโกภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกาตธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตทากตังทัศนายยภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวให้สุงอติตธรรมฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตศ สัมปิภควันตา낭เอตาปรมายเยวะเทวตาสันิปติตาเฮิรสุงสยามธาบิไมหังเอตารหิเยปิเตปิขเวปวิสันเตอานาคตมัทธานังระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตา낭เอตาปรมายเยวะเทวตาสันิปติตาปวิสันเตสยามธาบิไมหังเอตารหิอาจิกิสัมมีปิขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามมี พิกเวเทวะกายานังนามันิเทศิสาะมีพิกเวเทวะกายานังนามันิตังสุนาทถะทุกังมนสิกโรุทธะภาสิษฐะมีเตเอวันพันเตติโคเตพิคูภักวตโตปัจจโสสุงภะควายตัสโวจะ तीरो कामनो कासामि यत फामा तथा सीता ये सीता कीरिखा फलांग पाहित्ठा समाहिता पुतहु सिहा वसन लीना लोमा हंसा पि सम्पुनो तथा तमनासु सुथा विपसन्न मन अविरा पयो पंच सते यतवा नेका पिलव तवे

เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังกิติยิสามิขิราหิอนุปปัสโสสัตตาสหัสสะวายค้าปุมากาภิระวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยสัตสิโนโมทัมนาภิกามงผีกุนังสมิติงวะนังจะสหัสสะเฮมะวตาอยากานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยสัตสิโนโมทัมนาภิกามงผีกุนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสายะฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันตุยสัสิโนโมทามนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวานังอิเจเตโสรักษาสหัสายะฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันตุยสัสิโนโมทามนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวานังเปสามิตาปจตัสทายะฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันตุัสัสิโน โอทัมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านางกุมพิโรราชาไยโกเวปุลัสสนิเวสนังปุยโยนังสตตาสหัสสังยัค้านางปะยิรุปัสติคุมพิโรราชาไยโกโซปาคาสมิติงว่านางปุริมันจติสังราชาทัตตาระโทปัสสะสติกันทัพพานังอธิปฏิมหารายัสสัสโสปุตตาปิตัสสาวะโวยนทนาามาภปลาอิที่มันโตสุติมันโตวันนามันโตอิสัสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านาง ทักขินันจาทิสร้างราชาวิรุลละโหตับสะาสติกุมพันธนังาทิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาภาววอินทนาามะขับพลา ทิมันโตชืติมันโตวันหนาวันโตยัสสินโนมุทธะมานาภิกาโมภีคูนางสมิเติงว่านางปัจฉิมจ่าติสร้างราชาวิรูปะคูปัสสะสตินาคารังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตตัสสาวะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสสินโนมุทธะมานาภิกาโงภีคูนางสมิเติงว่านางอุตตรันจาทิสร้างราชากุเวโรตัปัสสะสติยากานางอาิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตตัสสาวะโว อินทรามามหาภาไรที่มันตัวสุติมันตววันหน้ามันตัวสัจจินนมุัมาณาภิกามงพิกุลนางสมิติงว่านางปุริมาทิสร้างถ้าต่รัโทษทั้งกี่เนนาวิรุหะโกปัจฉิมนาวิรรปะโคกุเวโรตรังทิสร้างจัตตารูเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิสร้าถ้าฐานละมาณาทั้งสุวรรณนกาปิราวัตเวเตสร้างมายาวิโนอาทาสาอากุวันจานิกาสัทธามายาคูเตนทูเวเตนทูวิภูเจวิภูโตสหจัรัโนกรรมเสตโทจักกินุขันทูนิขันทุจระ ปานาโทปัมมันโยจาเทวาสุตโตจัมมาตริจิตัสเสโนจากคันทโพนโรราช่าโนสโูอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรโรสุริยวัชัสะเอเตจันเยจาราธานุคันทภาสหราชุพิโมทมานาภิกขมุงพิคุนางสมิติงวานัง อาจาคูนาภสสานาคาเวสาราสหัตจักกาคัปราสตระอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทตะราทัชอาคูนาคายาสติโนอิราวันโนมหานโคโซปักขัสสมิติงวันังเยนาคาราเชสหะสารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักกู้เวหายัซษะเทวนามชาปตาติตรัสุปนาอิติเตสานามะอภัยยันตานาคาราชานามาสี สุปันนาโตเขมามักาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวปัทวาหยันตานาคาสุปันนาสรณละมะังสุพุทธังทิตาวชิชราคัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวะเสตอิทิมันโตยัสสิโนการะกัญชามหาปิสมะอสุราธานเวคาสาเวปะจิตติสุจิตติจาปะหาเราโทนะมุจิสหัสสตันจัปปิปุตลานังสเปเวโรจนามกา สนในเหตุว่าพระลิงเสนางละหุภัทธามุปาข้ามงสมโยธานิภัตฐานเตปีภูนางสมิติงวะนางอาโปจ่าเทวปฐาวีจ่าเตโชวายโยตถาข้ามงวัดุนาวันุนาเทวสมโมจายสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอคูเทวยัสสิโนทัดเสเตทัสสะธากายยาสเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมุทธมานาภิกขามงภูภูนางสมิติงวะนาง เป็นทูตจัตเทวาสหะริจาอาสามาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามะคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูปุรักิตาณขัตตานิปุรักิตวากูมันตราวาลาหกาวาสุนังวาสาวเสทโทษสกุปปะคาปุรินทัตโททัสเซเตทัสตากายาสเพเรนาตะวันนิโนอิทิมัตุสุติมัตัวนันโตสัตตินโมทามานาภิกาโมอิคูนังสัมมิติวะนังท่าคูสาปุเทวาชรามเกสิฆาริวะ อริทักกาจะรัวชาจะอุมาปุภานิภาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุริยะดุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสีโนทัสเซเตทัสส์หากายาสเพลานะตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสสีโนโอทัมนาพิกามงพิกุนังสมิติงวัง สัมมานามหาสัมมานามนุสัมโนสุตมะคิตาปะโทศิกาอาคูอาคูมโนปะโทศิกาอาท้ากูหัรโยเทวเยจารุหิตาวสินปาระกามหาปาระกาอาคูเทวเยสัตสินทัสสิเตทัสสศนากายาสเพนะนาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตัวสัจจินโมทัมานาภิกษุมุงภิกขุนังสมิเติงว่านังสุกากรุมห้าอรุณอาคูวคกานาสะสหโอทาตะคายาห้าปามโมฆาอาคูเทววิจการนาสัตยามัตตาห้ารักขามิสการตายาสัจิโนท่านอย่างอาคาปัจจุโนโยดิสาปิวัสติทาเซเตทัศทากายาสเปนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตัวสัจจินโมทัมานาภิกษุมุงภิกขุนังสมิเติงว่านัง เมียตุสิตายามากัตตะกะจายัสะสีโนสัมภิตะกะระมะเสทาโจตินามาจะอาสวะนิมมานะรัิโนอะโคทะโกปะนิมิตาสัสเเตทัสสะากายาสัพเพนาัตตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัตติโนโมทะมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตะวันนิโนนามนนวายนะอาขันธุงเยจันเยสติสาสหะปวุทธาชาติมัคคีรังโอคาตินามะนาสวังเังเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพามามาปรมัตโตจตุปุตตาอิติมัตโตสหะ สั้นแงกุมารโรติโซจารโซภาค้าสมิติงว่านางสหัสพามามารกานังมหาพมามาพิติตติโอปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโซสศเศราอิสระอากูปชัยกวัสวัตตินเปนสันตามัจโตอาคาฮาลิโตปริวาริโต एतस् अपेया भिक्खन्ते सिंथेते वेसप्पम हमके मारासेन अपिकामि पसाकन ह समानति यं एतकन ह तथा पन्थ तथा लाकेन पन्थमतुवो समन्ता परिवारे धमवो मुत्तितकोतिन इति तथा महासेनो กันหาเสนหังอภัสยปานินาตระมาหันจัดสรังกตวานภัระวังยาธาบาอุสโกมีโคท่านายยันตสวิตุโคตาราเซอปจุทาวติสังกุทโวสยามวเสตจัดสับพังอภินญายะวะวากิตตวานจักุมมาตัตัวมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมาราเสนาภิกกันตา แตวิชานาถาปีขวเตจาอัตตาปมะกะรงสุตวะพุทธะสัสสนังบิตาระเคหิปะกามุงในสร้างลมมันเป็นเทโยงสัตเววิหิตาสังขามาพยติตายสัตสิโนโหทันติสาพุเตหิสาวกาเตชนิสุตาติสัต